จังหวัดพิษณุโลกค่ะที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะได้ตรวจเยี่ยมนักเรียนทุนการศึกษาค่ะมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพิ่มเติมอีกสองรายค่ะ นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนางวัชรินทร์จิตวิเศษนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องซึ่งมีทั้งพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ศึกษาธิการจังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดออกเยี่ยมเด็กหญิงพรพันธ์พิสาจันคงนักเรียนชั้นม สาม ค่ะโรงเรียนวัดเสนานาถซึ่งได้รับทุนการศึกษามูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองแล้วนะคะปีละ สี่พัน บาทโดยมีผลการเรียนเฉลี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่ากับ สามจุดเก้าแปด ค่ะปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดสองทับหนึ่ง หมู่ที่ สี่ ตำบลท่างาม อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกอาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่ารวมทั้งหมด สาม คนค่ะ
สำหรับคนที่สองครับคือนายพันลบสวนนิ่ม นักศึกษาชั้นปีที่สี่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้านะครับตั้งแต่ชั้นป สอง ทุนการศึกษาปีละ แปดพัน บาทครับซึ่งมีผลการเรียนเฉลี่ยล่าสุดนะฮะเรียนเก่งมากๆเท่ากับ สามจุดสี่ห้า ปัจจุบันครับอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลแม่ระกา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งอาศัยอยู่กับมารดาตายายและก็ตัวเองนะครับรวมทั้งหมด สี่ คนครับ
เด็กเรียนดีเด็กเรียนเก่งเราก็ต้องมอบทุนการศึกษาให้เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนให้เขาได้เรียนสูงๆนะคะ
อ่า ครับ อืม ใช่จะได้มีแรงมีพลังในการที่จะตั้งใจเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ